มาเดิน ออกกำลังกาย เลาะเลาะ แค่คิดถึง มี อันนี้สองดอก ดอกดอกน้อยๆตะมุตะมิ ยุงเยอะเล่นสองมือ นี่ไง อันนี้ฝนตก ดอกกำลังน้อยๆตะมุตะมิอยู่เนี่ย เนี่ย อืมกำลังแกงน้อยๆก็เอาเลยเนี่ยอันนี้ เทียมนี่ ห้าน่ะ สองดอก ดอกนี้ก็งาม เห็ดระโงกเห็ดไข่ยังมีหลงเหลือไหมเอ้า แต่บานนะ น่าเสียดาย เออดอกนี้ก็ใหญ่ นะ เชื่อ บาน เอาดอกเป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งดอก เห็ดระโงกดอกไม่น่าเชื่อ มันจะออกมาอีกรอบนึง โอ้ย เห็ดระโงก บานก็เอาเห็ดระโงกเหลือง นี่คือ ดอกบานก็เอาอุ้ยล่วงโรยเอาขา ว้าย สามสี่ห้าดอกพี่น้องยังเป็นไอ้นี่อยู่ดี เอ๊ะ ออกใหม่ออกใหม่ มามาเก็บเห็ด เห็ดระโงก งามงามงาม รอบสามเลยเนี่ย รอบสามที่เห็ดออกใหม่ ดอกเล็กๆตะมุตะมิ เห็ดออกใหม่ เห็ดออกใหม่ มาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ เจอดอกเดียว ใหญ่มาก อุ้ยเห็ดไข่เห็ด ดอกหนึ่งอย่างไม่ใหญ่แท้ ดูดิ บาน ยังใหญ่เลย โอ้ย <laughs> ถ้ามาเมื่อวานคงได้แต่ไข่สวยๆเนี่ยบานละแต่ก็ยังกินได้อยู่ เพิ่งเคยเจอเลย เห็ดออกซ้ำ ป่าเดิมนี่ออกสามรอบแล้วปีนี้ งาม สองดอก นี่ เหลืองตะมุตะมิสองดอก อืม ก็น่ารักดีนะ หลุม ตะไคร้กำลังโผล่ เอา สองดอก น่าเรียนะฮะชมพู่ ได้เกือบเกือบเต็มตะกร้าอยู่โอ้โหดอกบานดอกตูม เห็ดออกรอบใหม่นึกว่ามันจะหมดแล้ว เลยลองมาส่องดู